I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
ตะลึงไปเลยละค่ะเมื่อน้องเดมี่กับภาพนี้ค่ะ คิ้วเป๊ะได้รูปเข้มแบบไม่ต้องเขียนค่ะ การันตีความเป็นซุปตาเด็กที่มียอดผู้ติดตาม IG กว่า 800,000 คนเลยทีเดียวค่ะสำหรับน้องเดมี่ลูกสาวคนเล็กของคุณแม่ลิเดีย ศรัณย์รัชต์กับคุณพ่อแมทธิวดีนค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าน้องเดมี่เนี่ยความฮอตไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ เพราะด้วยหน้าตาที่น่ารักน่าชังทำให้หลายๆคนตั้งฉายาให้สาวน้อยคนนี้ และขึ้นแท่นเป็นลูกสาวแห่งชาติไปแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดค่ะใน Instagram ของน้อง demi_deane IG ของน้องเดมี่นั่นเองค่ะ ตอนนี้แม่ลิเดียเป็นผู้ดูแลอยู่ก็ได้โพสต์ภาพของลูกสาวที่กำลังกินขนมพร้อมทั้งทำหน้าตาทะเลนเล่นกล้อง บอกเลยว่าภาพนี้ใบหน้าของน้องเดมี่สวยเป๊ะจริงๆค่ะ ยิ่งซูมก็ยิ่งสวย คิ้วได้รูปเป๊ะ แถมเข้มแบบไม่ต้องเขียนเลยละค่ะ หลังจากที่ภาพนี้ได้เผยแพร่ออกไป ต่างก็มีพี่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันเพียบเลยละค่ะ